เฮ้ยลุง ลุงนี่ดื้อจริงๆเลยมาดิ
ว้า
ใช่จังหวะที่มันกำลังหาเราไม่เจอเนี่ยแหละลุง
ว้าย
โอ้โห
<laughs> ทุกคนเล่นสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานเลยอ่ะช่วยมาแต่หลานรักนั้นเป็นโควิดชงสงกรานต์นะแจ็คพอตจริงๆเลยว่าหลานเงย
เอาอย่างนี้แล้วกันครับลุงครับเรามาเสิร์ฟ Troll Face หน้าหลอนให้ทุกคนที่เล่นสงกรานต์เสร็จมาดูคลิปสนุกๆของเรากันดีกว่าครับลุง
เป็นความคิดที่ดีนะหลาน
ก่อนอื่นขอขายของก่อนแล้วกันนะครับลุงครับจะได้มีตังค์ไปกินขนมกันอยากเติม Robux ถูกๆแต่จ่ายน้อยๆต้องไปที่ไหนครับลุง
ที่ Cmineshop เลยหลานรักมีแค่45 บาทก็ได้ตั้ง100 Robux แล้วหรือว่า 1,000 Robux หลานจ่ายแค่270 บาทเองถูกกว่าเติมเองไปไหนๆเลยนะหลานรัก
โอ้สุดยอดไปเลย
เท่านั้นยังไม่พอนะหลานรักในร้าน Cmineshop ยังมีไอดีไก่ตันของ Blox Fruits พร้อมผลไม้ปีศาจสุดเจ๋งในราคาย่อมเยาไม่ว่าจะเป็นผลโมจิตื่นผลมังกรผลเงาและอื่นๆอีกมากมายการันตีราคาถูกปลอดภัย 100% ที่ดีทีเดียวเลยหลานรักที่ Cmineshop ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอ
โอเคทุกคนครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงของ
หน้าหลอน
Troll Face ใช่เหรอวะลุง EP ที่54ครับทุกคน เอาแล้วทุกคนครับวันนี้เรามาเริ่มกันที่แพ็คของ Ultimate Troll Pack กันเลยครับนี่ครับโหอัปเดตมาจนตามไม่ทันกันแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย Universal ก็มาอีกแล้วเหรอ <laughs> เต็มไปหมดเลยครับโอ้โหเริ่มกันเลยดีกว่าครับลุงครับเรามาประเดิม Ultimate Pack กันเลยดีกว่าทุกคนครับโดยนี่เลยโอ้โห Dead Face หน้าตาก็ดูน่ากลัวอยู่แล้วครับมันจะต้องเป็น Troll Face ตัวที่มีเลือดออกตรงตาที่หน้าค่อนข้างสมจริงที่ตัวนั้นแน่ๆเลยทุกคนครับแต่มันจะเป็นเวอร์ชันอัปเดตอย่างนั้นเหรอน่าสนใจมากเลยโอ้โหนี่ไงเลือดเต็มตาเรียกมาดูเลยแล้วกันครับ1 2 3อ้าว เราก็นึกว่าจะตัวใหญ่มา
โธ่
นั่นฟันนายเลยนะโหหน้าเขาโรคจิตเหมือนเดิมเลยโรคจิตกว่าเดิมอีกปกตินายต้องตัวใหญ่ไม่ใช่หรือว่าเพื่อนทำไมรอบนี้นายตัวนิดเดียวเอง
ระวังให้ดีนะหลานรักเขากลายเป็นฆาตกรสุดโหดไปแล้ว
ลุงว่าไงนะ <laughs> นายดูเอฟเฟกต์การตีเขาสิครับ นายดูธรรมดามากพวกจัดการด้วยบัตรไซตามะแล้วกันเราไปดูเอฟเฟกต์การตายเขากันเลยครับ1 2 3สมก็เป็นบัตรไซตามะครับ <laughs> แว็บเดียวคือร่วงไปเลย
ทำไมมันดูธรรมดาจังเลยวะหลาน
ใจเย็นสิครับลุงนี่เพิ่งตัวแรกเองนะรับรองเลยตัวต่อไปต้องตะลึงแน่นอนตัวไหนดี The Ruler Reborn The Ruler เกิดใหม่แล้วครับลุงครับ
ไอ้มันจริงนะหลานรักไม่ใช่ว่าเป็นเดอะดูเรือรังก็ปีอีกนะหลาน
อุ้ยคงไม่ใช่หรอกครับลุงครับชื่อแพ็คก็บอก Ultimate Troll มันต้องสุดยอดแน่ๆครับทุกคนครับเอาละเราไปพบกับ The Ruler แบบเวอร์ชั่นเกิดใหม่กันดีกว่า
นั่นน่ะละหลานเดอะรูเลอของหลาน
ก็น่าจะก็คงใช่แหละนะ <laughs> บางทีก็อาจจะโหดสุดๆไปเลยก็ได้นะครับลุงครับเพราะว่าทั้งจักรวาลนั้นอยู่ในกำมือของเขาแล้วนั่นเอง
อ้าวอย่างเงี้ยเราก็มีรุ้นแล้วสินะหลานเอ้ยว่าเขาจะโหดจะโหดเลยแน่เลย
จริงๆเขาจะทำตัวให้มันใหญ่กว่านี้หน่อยนะนี่ให้สมกับที่เขากำจักรวาลอยู่ในมือเขานะครับทุกคนครับโอ้โหเอาละเราไปดูเอฟเฟกต์การตีของเขาดีกว่าวู้ฮู้
โอ้ย ลบก่อนดีกว่า
แล้วลุงจะวิ่งมาทำไมล่ะเฮ้ย
ลุงเบรกไม่อยู่ละหลาน
เอาเลยครับเมื่อกี้เราเห็นอะไรไหมทุกคนครับเราเห็นเป็นอวกาศเลยนะดูใกล้ๆดีกว่า โอ้โห เอาจักรวาลฟาดเราโอ้โหแล้วก็ตัวที่เป็นเอกลักษณ์ของ The Ruler ครับนั่นก็คือหลากสีอย่างนี้ฟาดสมจริงว่ะสุดยอดถือเป็นอีกตัวนะครับทุกคนครับที่เอฟเฟกต์การโจมตีที่พริ้วไหว <laughs> เดี๋ยวเราลองจับไปเข้ามาเจอกับ The Ruler เซนเจนของเรากันนะครับ <laughs> ว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคนครับมาไปแล้วปาบโอ้โหแวบเดียวไปเลยนี่ชูนิ้วกลาง <laughs> เขาเก่งสมชื่อว่ะดูพัดรวมดาว The Ruler ซะเลยมาเดี๋ยวเราให้เขามาเจอ The Ruler ตัวจริงกันบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไง1 2 3เออโอ้ทำไมกูโดนวะเนี่ย The Ruler จัดการ The Ruler Reborn เรียบร้อยดูเอฟเฟกต์กันตายกันดีกว่า1 2 3เฮ้ย อะไรนะเหมือนมันมีวิญญาณแยกออกมาอย่างนั้นเหรอดูอีกทีดีกว่าดูอีกทีนะทุกคน1 2 3อ่านไม่ทันจริงๆต้องไปดูตอนตัดต่อครับ <laughs> โอเคฮะแต่น่าจะเป็นวิญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งนะทุกคนครับสุดยอดว่ะ
หลานรู้สึกไหมหลานรักว่าอยู่ๆก็โคตรหนาวขึ้นมาเลย
นั่นสิครับลุงทั้งที่เป็นสงกรานต์แท้ๆเลยอากาศมันต้องร้อนสิ
บางทีลุงว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าตัวข้างหน้ากันนั่นละหลาน
ไหนครับลุง
นั่นอย่างนั้นละหลาน
โอ้โหโคตรไม่ชัดเลยโอ้ตัวนี้มีชื่อว่า Frost God นั่นเองหรือพระเจ้าแห่งความเย็นเจ้านี่มีหน้าของ The Weeping God อยู่นะครับแต่ว่าโคตรจะไม่ชัดเลย <laughs> เอาไปดูเอฟเฟกต์การตีกันดีกว่าโอ้โหเดินเป็นแมงมุมเลยโอ้โหเอฟเฟกต์การเดินของเขานี่แมงมุมชัดๆเลยอ่ะ <laughs> โอเคสมชื่อ God แหละครับคงจะอยู่ประเภทเดียวกับพวก The Weeping God นะทุกคนครับแต่อันนี้คือ Frost God นั่นเองครับก็คือเอกลักษณ์ของเจ้าพวกพระเจ้าเนี่ยคือมันจะมีหลายขา <laughs> นายฝืนนะเพื่อนตัวนี้มีเลือดอยู่500 ล้านนะทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์การตีกันดีกว่าไปเลยวู้ฮู้นิ่งว่ะสงสัยจะต้องใช้ไม้เด็ดไปเลยครับลุง นั่นไงล่ะโอ้โหปล่อยน้ำแข็งออกมาจากปากครับทุกคนครับ
มันปล่อยน้ำแข็งหรือมันฉี่กันแน่นะหลาน
แต่มันเหมือนฉี่จริงๆด้วยเนี่ย <laughs> ขอบคุณมากครับลุงครับสำหรับเอฟเฟกต์การตีเพราะฉะนั้นเราไปดูเอฟเฟกต์การตายกันเลย1 2 3ดูเขาให้
ว้า
โอเคครับลุง <laughs> คนรู้สึกว่าร้อนขึ้นมาหน่อยนะครับผมสงกรานต์ แล้วลุงจะไปไหนน่ะ
หลบแล้วที่หลานรัก Siren Head มันมาหาเราแล้ว
แต่ลุงครับนี่เราอยู่ใน part ของ Troll Face หน้าร้อนไม่ใช่เทเวอร์เฮนเดอร์สันนะครับลุง
ถึงเราจะอยู่ด้านล่างกันเนี่ยนะหลานรัก
ไม่เป็นไรครับลุงครับเทเวอร์เฮนเดอร์สันเขามี Siren Head เราเองก็มีเช่นกัน
จริงละหลาน
ไปเลย Siren Troll ฉันเลือกนาย <laughs> นี่ตัวใหญ่กว่ากันเยอะเป็นยังไงล่ะสู้กัน
ว้า
โอ้ Siren Troll เอาอะไรฟาดก็ไม่รู้ครับอย่างเท่เลยไม่มีใครยอมใครครับดู Siren Troll นั้นมีเลือดอยู่ที่ 10,000 เอาละของแท้จากของเซินเจิ้น <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห Siren Head กำลังปล่อยคลื่นขึ้นเสียงอย่าให้เสียชื่อโทของพวกเราแต่ดูเหมือนว่ามีแววจะแพ้นะเนี่ย เรียบร้อย <laughs> Siren Troll เราแพ้โอ้โหตอนนี้เขามีเลือดแค่ 12,500 นั่นเองอย่าอยู่เลยพวกนี่แน่โอ้เสียชื่อโทหมดเลยพักพวกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขอดูเอฟเฟกต์การตายของนายทีเดียวเลยแล้วกัน1 2 3นี่กระจายหายไปนะ
หลานรัก
อะไรครับลุง นั่นตัวอะไรเนี่ย
นั่นโทเฟสจริงๆแล้วหลานรัก
ก็น่าจะใช่เลยนะครับลุงเพราะว่าไอ้เจ้าสีหน้าที่อยู่ข้างๆหน้าตรงกลางนั้นมีเค้าโครงของโทอย่างชัดเจนเลยครับลุงแต่ไม่พอเขามีฟันที่เรืองแสงซะด้วย
ล้ำพดโหด
ตัวนี้มีชื่อว่า Wither Storm นะครับผมชื่อคุณเนี่ยเหมือนกับว่ามันจะเป็นบอสใน Minecraft ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับทุกคนครับยังไงถ้าข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยทุกคนด้วยนะ <laughs> อย่าคอมเมนต์บอกกันได้นะครับทุกคนครับมันต้องเป็นพายุสินี่ครับโอ้โหดูท่าเดินเขาโอ้โห เบลอด้วยแบบประมาณว่าใช้ความเร็วอะไรประมาณนั้นเลยลุงอย่าดื้อสิลุง
ไม่เอาหลานก็ไปดูเองเอฟเฟกต์การตีนะหลาน
เฮ้ยลุง ลุงนี่ดื้อจริงๆเลยมาดิ
ว้า
ใช่จังหวะที่มันกำลังหาเราไม่เจอเนี่ยแหละลุง
ว้าย
โอ้โห เขาอ้าปากว่าลุงเขาปล่อยเลเซอร์ใส่เรา
พอหรือยังหลานดึงลุงออกได้แล้วว้าย
โอ้โหดูน่ากลัวแล้วอลังการมากๆเลยครับลุงครับดูเขาเป็นโทที่ค่อนข้างจะไฮเทคน่าดูเลยนะครับลุงโอ้โหเข้ามาใกล้แล้ว
เราจะตายกันหมดหลาน
หนีเร็ว มันจะมากไปแล้วก็โทรไปดิเลือดแค่10 ล้านตายซะเถิด1 2 3โอ้โหกระจายหายไปแวบเดียว <laughs> วันมอนะครับทุกคนครับจะได้เห็นกันชัดๆเลยนะว่าเอฟเฟกต์การตายเขาเป็นยังไง1 2 3นี่ วู้แพ็คนี้ทำมาสุดยอดเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ยังไงสงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับผมหรือว่าใครที่เล่นสงกรานต์ก็ขอให้เล่นอย่างระมัดระวังแล้วก็ปลอดภัยทุกคนนะครับทุกคนครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะครับทุกคนครับก็ขอให้เป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะครับและสุดท้ายนี้เลยครับลุงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนใน HeadBusy นะครับทุกคนครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของลุงกะหลานนะครับทุกคน
ลุงว่าหลานกลับไปนอนเถอะหลานเอ้ย
โอเคครับ <laughs> ก็อาการดีขึ้นหน่อยแล้วครับทุกคนครับก็อยากจะอัดคลิปให้ทุกคนดูนะฮะโอเคทุกคนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน